สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการบ้านเกิดเมืองนอนเมืองนอนนะคะ ประจำวันศุกร์ที่ สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กับดิฉันเมษายหยองค่ะ และวันนี้นะคะ ผู้ร่วมรายการของเราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีค่ะ กับดรวุฒิพงษ์เพรียบจริยวัฒน์นะคะ กรรมการผู้จัดกรรมการผู้อำนวยการสถาบันสหสวรรษสวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับคุณเมษาครับ
เกือบเอ่ยผิดเชียวทีเดียว
<laughs> ไม่เป็นไรครับชื่อยาวของผม
ชื่อยาวนิดนึง
ใช่ครับ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ กับ
อ่า กับเรื่องก็สบายดีครับก็
สบายดีไหม เราไม่ค่อยได้เจอกัน
อ่าไม่ได้เจอกันสักพักหนึ่งก็ออกมาต่อสู้พอสมควรนะครับ
ค่ะ อืม ไม่ได้หายหน้าหายตาไปไหนไปต่อสู้เพื่อบ้านเมือง
ก็ ใช่ครับใช่ก็จากคราวที่แล้วเอ่อเมื่อสิ้นปีเราก็ได้จัดอ่า
ค่ะ การชุมนุมแสดงพลัง
การชุมนุมพลังแสดงพลังยี่สิบเอ็ด
ค่ะ
ธันวาคม
อืม
นะครับคนก็มาไม่ได้มากนักนะครับแต่ว่าก็ดี อ่าเพราะว่าคนที่มาเนี่ยหลากหลายและอย่างเราไม่ได้จ่ายเงินเลย
ค่ะ อืม
<laughs> เพราะว่า
ค่ะ ใช่
หลายหลายคนก็บอกเอ้ยก็ธรรมดาแหละอาจารย์วุฒิพงศ์ไม่ต้องคิดอะไรมากก็มาหลักก็ไม่กี่ร้อยคนนะครับ
ค่ะ อืม
ก็แต่แต่ก็เราเราก็พอใจเพราะเขาบอกว่าเนี่ยก็ธรรมดาแหละเวลาม็อบส่วนใหญ่มันเวลาพรรคการเมืองก็ทำเนี่ยมันก็เป็นม็อบจัดตั้งเขาก็มีรถยนต์มีค่าหัวมีค่าอาหารมีอะไรเนี่ยคนก็มากันเยอะแยะซึ่งถ้าเราทำแบบนั้นเราก็คงได้เยอะเยอะมาก
ค่ะ อืมเยอะแยะไปหมด ค่ะ <chuckles>
อันนี้ไม่มีเลย
อันนี้มาด้วยใจ
มาได้ใจอันที่สองนะฮะแล้วก็เป็นหน้าใหม่
ก็มาเอง อืม
หน้าใหม่คนที่เอ่อเนี่ยดูสิบสามสยามไทยอันนี้ต้องเลยต้องกราบขอบพระคุณ
ค่ะ
สถานีโทรทัศน์ของสิบสามสยามไทยมาณที่นี้ด้วยนะครับได้ได้คนใหม่เข้ามาเยอะ
ค่ะ
และที่น่าสนใจก็คือไอ้ไอ้จำนวนไม่มากนักแต่ว่าไอ้ไอ้สัดส่วนเนี่ยดี
อืม อืมยังไงคะ
มันเป็นการคละคละสีกัน
คละสีเลยทีเดียว
มันมีทั้งเหลือง มีทั้งแดงมีสีฟ้า
แดง อืม
มีหลากสีนะครับแล้วก็มีแบบมากที่สุดก็คือกลุ่มที่เขาไม่เอาทั้งเหลืองทั้งแดงเป็นคนที่รักบ้านรักเมืองแล้วก็สนใจการเมืองนะครับแล้วก็
อืม ค่ะ ค่ะ
เอ่อเป็นคอการเมืองอะว่างั้นเถอะแต่ว่าไม่ไม่เอาเพราะว่ามีความรู้สึกว่าไม่ใช่คำตอบของของประเทศแล้วก็ไปไปมาๆกลุ่มนี้ครับคือกลุ่มซึ่งค่อนข้างจะอุทิศให้ให้กับทางแนวทางของเราของสถาบันศาสตร์วัฒน์ซึ่งก็มองว่าวันนี้เราก็นำเสนอว่าเนี่ยคือแนวทางที่สามหรือทางเลือกที่สามนะครับเพราะว่าด้านหนึ่งก็คือด้านด้านที่เชียร์อะไรนะรัฐบาลยิ่งลักษณ์ทักษิณก็มีนปชมีกลุ่มทุนมีอะไรของเขานะครับอีกฝากหนึ่งก็เป็นกลุ่มที่
ไม่เอา อืม อืม ค่ะ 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 <chuckles> อา
ฝั่งฝั่ง คุณทักษิณเขาเรียกว่าพวกอำมาตย์นะครับอันนั้นก็จะมีพรรคประชาธิปัตย์มีอะไร
อืมค่ะ อืม
แล้วก็มีสายล่อฟ้ามีพันธมิตรอะไรเนี่ยทั้งทั้งมันมีมีบางคนบอกว่าเอ๊ะความจริงแล้วเนี่ยเอ่อเราจะต้องพยายามที่จะผลักดันให้เกิดทางเลือกที่สามเพราะว่าทั้งทางเลือกที่หนึ่งและทางเลือกที่สองเนี่ยมันจะไม่ได้นำไปสู่ไอ้ไอ้ไอ้คำตอบของประเทศชาติแต่มันจะนำไปสู่การปะทะ
ค่ะ อืม
เผชิญหน้ากัน
เสียมากกว่า
มากกว่ามันจะกลายเป็นสงครามทางการเมืองแต่ของเราเนี่ยเราเสนอออกมาเลยว่าเออ
ค่ะ
เราจะล้มหมายถึงว่าถ้าขึ้นมาเนี่ยทางของเรากำลังขับเคลื่อนให้ให้ประชาชนรวมตัวกันไม่ว่าคุณจะเป็นสีแดงสีเหลืองสีฟ้าสีหลากสีอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
แล้วก็มารวมกันเพื่อรบกับศัตรูตัวจริงของของประชาชน
ค่ะ
นั่นก็คือนักการเมือง
อืม
แล้วก็ทั้งสองขั้วสองข้างเพราะพวกนี้ก็คือคนที่คอร์รัปชันเอาเงินที่ควรจะอยู่ในกระเป๋าของประชาชนไปอยู่ในกระเป๋าของนักการเมืองและนี่เราไม่ได้ว่าเฉพาะพรรคด้านเพื่อไทยนะครับประชาธิปัตย์ก็เป็นไอ้ชาติไทยก็เป็นชาติ
ค่ะ อา แล้วว่าตัวบุคคลตัวคน ตัวนักการเมือง
ใช่ครับใช่เพราะฉะนั้นเราเนี่ยก็คือแทนที่เราจะมาแบ่งคนแบบด้านหนึ่งเป็นสีแดงอีกด้านเป็นสีเหลืองบวกสีฟ้าเราบอกไม่ใช่เราควรจะแบ่งอย่างนี้แบ่งอย่างนี้ก็หมายความว่าประชาชนเนี่ยทุกทุกหลักทุกสีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ควรจะรวมกันหมดเพื่อรบกับข้างบนเนี่ยก็คือไอ้นักการเมืองแล้วก็นายทุนการเมืองนะครับไม่กี่สิบตระกูล
ข้างบน ค่ะ อืม
แต่อันนี้พอพูดถึง นายทุนการเมืองไม่กี่สิบตระกูลเนี่ยหลายหลายท่านเดี๋ยวจะมองดูว่าเอ๊ะเราไปต่อต้านเศรษฐีไม่ใช่นะครับเราไม่ใช่เราไม่ได้ต่อต้านเศรษฐีเพราะว่าเศรษฐีจำนวนมหาศาลก็คือก็คือผู้ที่ทำมาหากินโดยสุจริตเขาขยันขันแข็งมีวิริยะอุตสาหะมีสติปัญญาเขาก็ร่ำรวยก็เราก็ไม่ว่ากันแต่อันนี้เราพูดถึงเศรษฐีกลุ่มหนึ่ง
ไม่ใช่ค่ะ อืม อันนั้นเขาก็มีอาค่ะ
ซึ่งใช้อำนาจการเมืองแล้วก็แปลมาเป็นคอร์รัปชันเป็นเงินเป็นทองสร้างความร่ำรวยหลายๆคนเนี่ยทำอะไรก็ไม่เคยสำเร็จในชีวิตอ่ะแต่พอมาเป็นนักการเมืองปั๊บก็โอ้โหก็ได้ได้เงินได้ทองมหาศาลนะครับไอ้ตรงนี้เนี่ยผมว่ามันเป็นอะไรสักอย่างที่เราถึงเวลาที่จะต้องกลับมาตีโจทย์กันใหม่เพราะฉะนั้นไอ้สงครามไม่จบนะครับคุณเมษา
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ คะ
แต่เพียงแต่ว่าสงครามแนวรบมันเปลี่ยนไง
เออ เปลี่ยนแนว
ใช่ไหมเมื่อก่อนที่มันจะเป็นรบระหว่างด้านแดงกับเหลืองเหลืองกับแดงแดงที่คาดเหลืองเหลืองที่คาดแดงเราจะเราจะเราจะเปลี่ยนอย่างนี้ก็คือประชาชนซึ่งอยู่ข้างล่างรบกับข้างบน
อา ค่ะเป็นฝักเป็นฝ่าย อยู่ข้างล่างทั้งหมด ที่แบบคละกันมีทุกสี มีทุก
ใช่
คือไม่แบ่งแยกสี ไม่แบ่ง
ใช่ครับ
คือรวมตัวเป็นพลังมากกว่าที่จะไปแบ่งฝักแบ่งฝ่ายแล้วแบบปะทะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นำไปสู่การปะทะ
ใช่ครับใช่อันนี้จริงๆเราก็ปะทะหมายถึงว่าเราก็รบกับกับคนไม่กี่สิบตระกูลนะว่าง่ายๆที่ที่เคยเคยเรียนคุณเมษาไปอ่ะเราเทียบเรื่องนี้เหมือนกับนิทานอีสปเนี่ยบอกว่ามันมีนกกระสาจ
ค่ะ ค่ะ นกกระสา
ริงๆอ่ะนกกระสามันมีทั้งสองด้านนะมันมีทั้งกระสาแดงแล้วก็กระสาสีฟ้า
ค่ะ สา
<laughs> กระสาแดงกระสาสีฟ้า
<laughs> ค่ะ
แล้วมันก็เอาพวกเราเนี่ยพวกเราก็เหมือนกับกบอะตัวเล็กตัวน้อยจริงๆอ่ะนกกระสาอยู่
มันกบค่ะ
โดยปกติมันก็กินเนื้อเราอยู่แล้วแต่วันนี้พอนกกระสาสองตัวมันจิกตีกันเองเนี่ย
อา อืม
มันเอาแพ้เอาชนะกันไม่ได้มันก็ไปหลอกเอาพวกเราอ่ะซึ่งเป็นกบออกมาช่วยรบแทนในด้านหนึ่งก็เอากบเอาพวกเรามาทาสีเหลืองอีกด้านเอามาทาสีแดง
อา ค่ะ อืม ทาสีแดง
ด้านมาทาสีฟ้าอะไรเนี่ยแล้วก็ปล่อยกัดกันชุลมุนวุ่นวายแต่แท้จริงแล้วถ้ารบแบบนี้เนี่ย
อา อืม
ไม่ว่าฝ่ายนี้จะชนะหรือฝ่ายนี้จะชนะ
ค่ะ
ผมเรียนคุณเมษาได้ ประชาชนแพ้อยู่ดี
อืม
ไม่เกิดประโยชน์เลยเนี่ยอันนี้ฮะถึงเป็นที่มาของว่าทำไมเราจะต้องเปลี่ยนจากไอ้แนวคิดเรื่องเอาทางทางแนวทางที่หนึ่งลบกับแนวทางที่สองไม่ใช่อ่ะ ไม่เกิดคุณกับประเทศอันนี้
แล้วก็มีแนวทางแนวทางที่สาม
อันนี้ต้องเป็นแนวทางที่สาม
อืม
นะครับ
แล้วสำหรับวันที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาเนี่ย ผลตอบรับสำหรับตัวบุคคลหมายถึงว่าสีแดงสีเหลืองที่เขามารวมตัวกันเนี่ย แนวคิดเขา จากที่ ที่ได้ฟังท่านไปไฮปาร์คที่นู่นที่นี่เขามีแนวคิดที่เปลี่ยนไปไหมคะ
อืมครับ เออผมว่าเอ่อที่การตอบรับดีมากนะครับเอ่อวันนั้นเนี่ยคนที่ขึ้นไฮปาร์คเนี่ยจำนวนมากก็ไม่ใช่ดาวไฮปาร์คเลยบางคนก็ไม่ไม่ได้ขึ้นเวทีจะไม่เคยขึ้นแต่ว่ามันมันเป็น
ค่ะ อืม ไม่เคยขึ้นด้วย ค่ะ
มันมันเป็นกลายเป็นบรรยากาศที่ดีอ่ะเพราะว่านี่คือตัวจริงเสียงจริงคนซึ่งเขาไม่ใช่นักพูดแต่ว่าเขามีความ
อืม ค่ะ
ในใจที่เขาอยากจะระบายออกมานะครับแล้วผลตอบรับก็ดีมากเอ่อและอีกอย่างก็คือพอพวกบุคคลเหล่านี้
อืม
พอเขากลับไปที่ขอนแก่นเขากลับไปที่อุบลราชธานีเขากลับไปราชบุรีเขากลับไปสุโขทัยกลับไปเชียงใหม่เขาก็ไปกระจายและเนี่ยครับคือที่มาของ
ค่ะ
วันพรุ่งนี้เราจะจัดอีกครั้งหนึ่ง
อืม
นะครับพรุ่งนี้ก็คือสิบเสาร์ที่สิบเก้านะครับก็ที่เดิมนะครับก็คือแถวสี่แยกคอกวัว
สิบเก้าค่ะ ที่เดิม ค่ะ
ตรงอนุสรณ์สถานสิบสี่ตุลานะครับ
แล้วครั้งนี้นี่เป็นหัวข้ออะไรคะ
เอ่อชื่อชื่อก็จะคล้ายๆของเดิมนะครับก็คือ
ค่ะ
ล้างบานล้างบางการการเมือง
การ ค่ะ
ยกเครื่องประเทศไทย
อือฮึ
ก็คือเอ่อถึงเวลาที่เราจะต้องแก้โจทย์ใหญ่ที่สุดของของประเทศอ่ะก็คือโจทย์เรื่องการเมือง
อืม
เพราะเราตีโจทย์แล้วว่าโจทย์ที่หนักหนาสาหัสที่สุดไอ้อันที่สร้างปัญหาให้กับประชาชนคนไทยมากที่สุดก็คือระบบการเมืองวันนี้ที่มันเน่าหนอนฟอนเฟะเพราะฉะนั้นถึงเวลาจะต้องล้างบางการเมืองไทย
ค่ะ อืม
แล้วก็ยกเครื่องประเทศนะครับ
ยกเครื่องประเทศไทย
อันนี้ก็เราก็จะจัดตั้งแต่ประมาณช่วงเย็นๆนะครับตั้งแต่
ค่ะตั้งแต่เวลา
ประมาณสักสิบเจ็ดน
ห้าโมงเย็น
ห้าโมงเย็นแล้วก็
ไปจนถึง
ห้าโมงเย็นแล้วก็ลากยาวไปอาจจะ สามสี่ ทุ่มอะไรอย่างนั้นนะครับ
อืม
ก็จะมีคนมาที่จะมามาจากคราวที่แล้วแต่ตอนนี้ก็ชวนเพื่อน
อ่า เขาได้รับรับรู้ข่าวสารข้อมูลแล้วเขาก็ชวนเพื่อนชวน
ก็ทางทางทางอีสาน ใช่ครับใช่ ใช่ครับ ก็หวังว่าคราวนี้ก็คงหลัก หลายร้อยหรืออาจจะเป็นพันต้นๆถ้าสมมุติว่าทำได้นะครับก็คือขยายจากคราวที่แล้วเพราะว่าแล้วก็ถ้าอันคราวนี้สำเร็จเนี่ยคราวหน้าเราก็จะทำแบบเดียวกันเนี่ยอีกสักประมาณสี่สัปดาห์เราก็จะจัดเดือนกุมภา
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
นะฮะก็หวังว่าเราคงคูณได้อีกสองเท่าหรือสามเท่าอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ถ้าทำเสร็จ ก็เดือนมีนาอย่างเงี้ยเดือนละครั้งครับครับ
อืมเดือนละครั้ง เรอะ จริงๆเริ่ม เริ่มทำมาตั้ง จัดแบบเวทีใหญ่แบบนี้ค่ะ ตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วอะคะ
เออจัดจริงๆเวทีใหญ่เพิ่งเริ่มนะครับก็คือ
ครั้งที่แล้ว
ครั้งที่แล้ว
อ้อครั้งที่
อันนี้จะเป็นครั้งที่สองแต่แต่พูดถึงถ้าถ้าพูดถึงว่าไฮปาร์คจริงๆเนี่ยเราจัดมาเป็นสิบยี่สิบครั้งแล้วไอ้แบบไอ้
ครั้งที่สอง ค่ะ อันนั้นเยอะแล้ว
ที่คุณคุณเมษาก็คงเคยเห็นที่แบบขึ้นหลังคารถปิกอัพแล้วก็ขึ้นไปยืนอยู่ข้างบนเคยเคยเห็นนะฮะขึ้นไปยืนบนหลังคารถแล้วก็ไฮปาร์ค
อาเห็นเห็นในเห็นในรูปภาพค่ะ ๆ ๆ อา
คนฟัง สองสามร้อย คนไปตามชุมชนในกรุงเทพนะครับอันนั้นอันนั้นเราก็ทำมาเป็น
อืม
สิบยี่สิบ ครั้งละนะครับแล้วเรา
อืม
อาจัดเสวนาก็ สิบยี่สิบ ครั้งแล้ว แล้วมาที่รายการแบบเนี้ยก็เราเราก็ทำมาเยอะนะครับแต่คราวนี้เนี่ยตอนนี้เรากำลัง
ค่ะ อา
เรากำลังมาถึงเรียกว่า โค้งสุดท้ายซึ่ง เรียกว่าก็คงจะต้องลบกันแบบเป็นเรื่องเป็นราวละตอนนี้ เราก็จะทำอย่างเงี้ยครับก็คือ เดี๋ยวพรุ่งนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ก็เป็นครั้งที่สองเพราะว่ายี่สิบเอ็ดธันวาไปแล้วครั้งที่หนึ่งพรุ่งนี้สิบเก้ามกราก็เป็นครั้งที่สอง
ค่ะ ครั้งแรกค่ะ อืม
แล้วก็แล้วก็เดือนกุมภาก็เป็นครั้งที่สามอย่างเงี้ย
ค่ะ
ระหว่างนั้นเราก็จะไป ไปขยายฐานมวลชน
อืม
แบบ ระหว่างยี่สิบเอ็ดครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สองเนี่ยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเมื่อเอ่อเมื่อประมาณวันเสาร์เราก็ไปที่ฉะเชิงเทรา
ค่ะ
เราก็ไปคุยกับแกนนำที่ฉะเชิงเทราแล้วก็ขอให้เขาช่วยเขาก็โอเคเขาก็มีคนบอกว่าเดี๋ยวเขาจะรวบรวม
อืม
มวลชนจากฉะเชิงเทรามาช่วยนะครับ
อืม
เอ่อแล้วก็ เมื่อ สองสาม วันก่อนที่เราก็ไปที่อุทัยธานี เราก็ไปที่โรงเรียนในอะไรนะ
ในจังหวัดเหรอคะ?
บ้านทุ่งอะไรที่เรียกว่าโรงเรียนเล็กๆอ่ะนะครับแล้วก็มีผอ.โรงเรียนในละแวกนั้นเข้ามาครูบาอาจารย์มาก็น่ารักดีบรรยากาศดีมากก็เล่าให้เขาฟังเขาก็บอกเห็นด้วยว่ามันถึงเวลาที่จะต้องใช้แนวทางที่สามอ่ะ
<laughs> ค่ะ อืมอือ ๆ ค่ะ
เพราะว่าหนึ่งกับสองมันไม่ work แล้วเขาก็ยินดีนะครับเนี่ยเดี๋ยวเขาก็สำหรับวันพรุ่งนี้ก็จะจัดคนมาอาจจะ เอ่อก็คนแถวนั้นเขาบอกเขาจะรวบรวมกันลงขันกันแล้วก็ ขนเอาเอารถเข้ามานะครับหนึ่ง
อา
หนึ่งคันรถนะฮะ
อืม
ทางอีสานเนี่ย ทั้งน่าดีใจแล้วก็น่าน่าสลดนิดหน่อย <laughs> ก็คือว่า
ทำไมคะ?
คนสนใจอยากมาเยอะ
อาแต่
แต่ว่า หลายคนเนี่ย ไม่ไม่มีฐานะทางการเงินนะเพราะว่ามาเนี่ยมันก็หลายตังค์มาไกลหลายตังค์
อืมมาไกลค่ะ
แล้วก็ อยากมาอยากมาช่วยอยากให้กำลังใจไอ้เราก็อยากจะให้เขามาใจจะขาดแต่เราจะไปให้เอาเงินไปให้ช่วยเขาเราก็ไม่มีกำลังวังชา
ค่ะ อืม
อย่างที่บอกครับสถาบันสหสวรรษของเราเล็กๆนะครับเอ่อเราก็ทำได้เท่าที่เราจะทำได้ ความจริงถ้าถ้าเป็นไปได้เนี่ย
ค่ะ
ก็ถ้าใครดู
ช่องค่ะใช่ค่ะ
สิบสามสยามไทยตอนนี้นะครับก็อยากจะขอความกรุณาเนี่ยถ้าสมมุติว่าใครพอจะมีทุนทรัพย์ทุนรอนอะไรหน่อยเนี่ยก็อาจจะช่วย
อา
เป็นอะไรค่าค่ารถค่าน้ำมันให้กับคนกลุ่มหนึ่งอะทางอีสานหนองบัวลำพูน
อืม
หนองบัวลำพูสกลนครนะครับ นครพนมขอนแก่นเนี่ยมีมีคนอยากมาเยอะแยะแล้วก็
ค่ะ อืม
แจ้งความประสงค์เข้ามาแต่เราก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่าให้เราจะไปจ้างรถเอาจ่ายค่าน้ำมันเราเราก็ไม่มีทุนรอนเราก็ไม่มีทุนรอนแต่ถ้าใครมีนะครับก็อยากอยากจะรบกวนเพราะว่าอันนี้ถือผมถือว่ามันเป็นการศึกษาที่ดีที่สุดอ่ะมันเป็นการศึกษาทางการเมืองที่ตรง
ก็ไม่ไหวเหมือนกัน <laughs> ค่ะ ค่ะ
และการที่เขาได้มามีส่วนร่วมและผลประโยชน์มันไม่ใช่แค่นั้นนะฮะพอเขากลับไปหนองบัวลำพูเขากลับไปสกลนครนะฮะเขากลับไปอุบลราชธานีเขาก็ไปขยายต่อเพราะบุคคลเหล่านี้เนี่ยจริงๆเป็นแกนนำนะครับเป็นคนที่สนใจทางการเมืองมากถ้าถ้านั่นได้ถ้าจะเป็นความกรุณาก็อาจจะขอขอรบกวนเอ่อ
อืม ค่ะ อืม
เอ่อท่านผู้ชมทางบ้านนะครับถ้าถ้าได้ดูรายการนี้แล้วมีจิตใจอยากจะช่วย
ค่ะ อือฮึ
เอ่อใคร เรียกอะไรฮะสร้าง สร้างวุฒิภาวะทางการเมืองให้กับให้กับคน
ช่วยกันอา ค่ะ
คนไทยจำนวนไม่น้อยนะครับก็อาจช่วยมาที่สถาบันสหสวรรษของเราได้
ค่ะ
หรือถ้าถ้าเป็นไปได้อยากจะรบกวนทางสถานีขึ้นช่วยขึ้น
อา ได้ค่ะเดี๋ยว
เลขตัวเจาะหรือบัญชีอะไรนะครับถ้าถ้าทำได้ก็จะขอบพระคุณมากครับครับ
ค่ะ ค่ะ
เออแล้วก็ขอโทษด้วยเดี๋ยวพูดต่ออีกนิดหนึ่งจะได้จบพอเราเสร็จจากวันที่สิบเก้า
อือฮึ พรุ่งนี้ค่ะ
นะฮะ สิบเก้าหลังจากนั้นอีก สองสาม วันเราก็จะลงไปทางใต้เพื่อไปทำอย่างเดียวกันนะครับ
ลงใต้ อ้อ
ลงไปสุราษฎร์ลงไป นครศรีธรรมราชเพื่อจะไปขยาย
พบปะพูดคุยกับแกนนำทางภาคใต้
กับแกนนำ ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปทาง
เหนืออีสาน
ไปทางระยองจันทบุรีแล้วก็ขึ้นไปเหนือทางพิษณุโลก
อ๋อ
ลำปางขอนแก่นเอ้ยโทษทีไม่ใช่เชียงใหม่อะไรแบบนี้ฮะก็จะกะว่าเราจะค่อยๆเหมือนกับเรียกอะไรอะไปปลูกต้นกล้าไว้หลายๆหลายๆที่อะฮะให้ให้มันขยายตัว
อืม อืมค่ะ อืม เพราะว่าแกนนำเป็นส่วนสำคัญใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
ต้องเราต้องแบบว่ามีแกนนำ เพราะว่าแกนนำสามารถที่จะไป บอกหรือว่า แนะแนวให้กับ
ไปไปขยายใช่ฮะขยายผลให้
อ่า ไปขยายขยายผลให้กับ คนในพื้นที่ได้รับ
ใช่ครับ